ปิสังฆังสรณังคัจฉา มินะโมอะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทโธ โอมะยาราชาสรตนาตยาสสาธุกังนะโม โอมะกาเตตาสตาสวะโตตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิกาสันโตปาทวานะโมการานุภาเวตานันจะเสวนาโภ จะโภชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาจะโพเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุนากุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง รติวิรติปาปามาจปานาเอนะธัมมาชากาจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจาริยสัจจานาทัสสนังเนปานาสาจิกิริยาจตมังเอตาติสานิกตวานาสาปาตมปราชิตาสัพพะตโสติงคาจันติตันเตสังมังคลมุตติโหตุขยังเวราคังอมตังปณิตัญญาดาสกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีดัมปิธัมเมสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาหัตถสตังปสา จัตตาริเอตานิโอคานิโหติเต ทินายาสุขตาสสาวกาเอเต นานิมหาปลานิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตา เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ ติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิภวังวิราตจิตายติเกภวสมิง นเวชาอเวโรติชาอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันเนติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สุปฏิเกสาปพุทธานังอาคาปโต ปฏิสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง ติตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระม ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกา ตาเตปทากิเนอัมมสมังนาติตัสมาโสติ ยังกินจิรัตนังโลเกเวสติวิวิตังพุทธรัตนัง นาติตัสมาโสติ ภาวันตุเตทุกขปัตตาจเนตุ พยาปัตตาจเนปยาโสกปัตตา พุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิ ปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติยาทานังดทันตุสัทธายสีลังลักขันตุ ภาวนาภิรตาโหนตุกาชันตุเทว กตาภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา สัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสติ วันตุ
วารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ตอนนี้ ห้าก็เก้านาเก้าก็เก้านา ห้าเก้าเก้าห้าเออวัดอุทัย หอมนาน ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นน้องเฮียนที่มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้ทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ไปอยู่กับ ท่านอาจารย์จุลกะเนาะ อภัย วันเกิด ตีไผ่นู่นนี่นั่นเอาเงินไปหอมกัน ตีพัฒนาการเปิ่นมอบหมาย ไอ้คนเก็บสตังค์ ได้แปลงบ้านสามหลัง อยู่ตีอำเภอดอยหลวงหนึ่งหลัง อยู่ตีอำเภอแม่สายหนึ่งหลัง หนูขุนตาลหนึ่งหลัง และอยู่ตีอำเภอพานแห่งหนึ่งหลัง อันนี้ ทำในที่ธรรมะนะ ธรรมะคือหน้าที่ ต้องทำหน้าที่ถูกต้องตามวิชาชีพที่เรียนมา แล้วท่านจะประสบผลสำเร็จ ในวิชาสาขาพัฒนาชุมชนได้ ธรรมที่สอง คือธรรมะแปลว่าความดี ทำแล้วมันดี ดีกับไผ ดีกับตัวเฮา ดีกับคนรอบข้าง ประเทศชาติบ้านเมืองดีตวย ได้ชื่อว่าเป็นนักพัฒนาชุมชน พัฒนากรพัฒนาการที่ดี ในสาขาวิชาพัฒนาชุมชนของเฮา ต่อจากนี้ไป ธรรมะแห่งอันหนึ่ง แปลว่า ความชอบและความถูกต้อง จะเป็นนักพัฒนาชุมชนที่ดีนั่น ต้องยึดเอาความถูกต้องหนักกว่าความถูกใจ เพราะหมู่เฮาจะอยู่กับเจ้าบ้าน หมู่เฮาจะทำงานกับ ชุมชน เราหมู่เฮาได้ลงพื้นที่ แล้วก็ฮือหลีกเว้น สิ่งที่มันบ่ดี อบายมุขทั้งหลายจะไปเข้าไปใกล้ สมัยก่อนถ้าอู้ถึงพัฒนากร พัฒนาการทุกคนจะนึกถึงไอ้จูหมดอ่ะ อ่า ฮู้เนาะ ไอ้จูเป็นไผฮู้ดีนะ ทุกคนจะนึกถึงไอ้จูคนเดียวเนาะ เพราะมันเป็นอัตลักษณ์และสัญลักษณ์ของหมู่เฮา มันรู้ กินเหล้าวันคำ <laughs> อันนี้หมอฮู้ดีนะ เพราะอาตมาเรียนพัฒนาชุมชนน่ะ ต้องเจาะทุกคนเดี๋ยวนี้ ที่นั่งที่นี่จะเริ่มไล่เจาะแล้วนะ <laughs> ต่อไป พัฒนาธรรมะของพัฒนาชุมชน ข้อสุดท้าย ติที่ข้อหนึ่งแปลว่าความ หน้าที่ อันที่สองแปลว่า อันที่สองแปลว่าความดี อันที่สามแปลว่าความถูกต้องและถูกใจ สุดท้ายธรรมะของพัฒนาชุมชนเฮา มันมีความหมายคือจะต้องใจสื่อกำหนึ่งที่นำมาบริหารจัดการจะประสบผลสำเร็จ นั่นคือสัจจะ เพราะฉะนั้น นักพัฒนากร นักพัฒนาการ อยู่ในพัฒนาชุมชน ต้องมีธรรมะสี่ประการ ธรรมะ ประการที่หนึ่งมีความหมายว่า หน้าที่ ที่ชัดเจน หรือภาระงานอะไรที่ได้รับผิดชอบต้องทำให้บรรลุให้ได้ ประการที่สอง ธรรมะคือความดี ดีให้กับตัวเก่า ดีให้กับคนรอบข้าง และประเทศชาติบ้านเมือง ต้องได้รับผลของธรรมะคือความดีนั่นตัวเอง ธรรมะของนักพัฒนากรพัฒนาการ ในพัฒนาชุมชนจังหวัด วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของปีงบประมาณ ถ้าอู้ถึงเรื่องงบประมาณก็คือปีใหม่หมู่เฮานั่นเอง จะต้องมีธรรมะข้อที่สาม นั่นก็คือความดีและความชอบถูกต้อง สุดท้ายธรรมะคือสัจจะ สัจจะแปลว่าความจริง สัจจะแปลว่าความตรง สัจจะแปลว่าแต่ แต่บ่ใจเล่น เล่นบ่ใจแต่ ถ้าทุกท่าน มีธรรมะทั้งสี่ประการ ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือความดี ธรรมะคือถูกต้อง และชอบธรรม และธรรมะคือสัจจะ ทุกท่านปฏิบัติได้เจริญก้าวหน้า สังคมก้าวหน้า ความเดือดร้อนห้อนใจของชาวบ้านจะน้อยและเบาบางลง โดยอาศัยหมู่เฮาในฐานะที่เป็นพัฒนาการพัฒนากร ขอทุกท่าน ได้โปรดตั้งใจทำเพื่อตัวเก่า เพื่อคนรอบข้าง เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ทำแล้วขอให้ทุกท่าน แผ่บุญแผ่กุศล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ดวงพระวิญญาณของป่อพญามังลาย เตเปิ่นสร้างบ้านแป่งเมืองไว้ คือหมู่เฮาทั้งหลาย ได้สืบสานอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แห่งส่วนหนึ่ง ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวง ในอดีตที่ผ่านมา เมื่อสมเด็จย่าอยู่พระตำหนักดอยตุง จะห้องพัฒนากรพัฒนาการ ไปช่วยงานเปิ่นเป็นประจำ และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร ขอทุกท่านประนมมือ และแผ่เมตตาในจิตในใจณบัดนี้ เหมือนกันทุกคนทุกท่าน มีท่านพัฒนาการ อุทัยหอมนานเป็นต้น เหมือนกันทุกคนด้วยเทอญ
สา
ยาปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมังกิปะเมวะสมิจจตุ สเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี กายโกภวะอภิวาทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโน
ตั้งกรมการพัฒนาชุมชน วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโอกาสที่กรมการพัฒนาชุมชน ก้าวย่างอย่างมั่นคง จะทำพิธี เปิดเขื่อน และการพลังงาน ไฟฟ้าแม่น้ำขุดหรือทำคนเดียว เพราะชาวบ้าน มีประเทศ มีความเคยชินมานาน และ แนะนำ ให้ทำอะไร ได้แล้ว ต้องช่วยให้เขา ขายได้ด้วย มิฉะนั้นเขาจะเสื่อมศรัทธา ไม่เชื่อถือทำต่อไป ขอให้ช่วยแนะนำชาวบ้านราษฎรให้ขยัน ขันแข็ง มีความฉลาด สร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัว หางาน สร้างรายได้ และเก็บออม ไว้เมื่อถึงคราวจำเป็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประกันสังคม การสร้างความมั่นคง เป็นปึกแผ่นแก่ครอบครัวชนบท เป็นการป้องกันประเทศชาติด้านหนึ่ง ข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนจึงต้องรอบรู้ ขยันอดทน และทำตนให้เป็นที่รักของชาวบ้าน ด้วยการพบปะเยี่ยมเยียนสนับสนุน ให้การช่วยเหลือและติดตามงาน